สวัสดีอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับทีมงาน Esan Thibaan people เมื่อยังจะออกไป หาปลานะครับ หาปลาอยู่
สมาชิกบ่ทันเริ่มงาน
หาปลาอยู่ไอหาปลาน้ำคอน แต่ว่าเริ่มจะฮ้อนแดด เดี๋ยวจอด
บ้านคันอยู่บ้านนี่ปลาคอนไปนะ
เอาน่ะเนี่ยไป ไป ยังนะร่วมกันนะที่ว่าเจ้าไปจกนะจกไปนั่นปะค
ไปจังไหน ไปจก
ปลาคอ
วนะ
ปลาคอ
ไปยัง
อ๋อไปไทยเพิ่นถ่ายคลิปตัวเนาะ จกปะควนะ
แล้วไปจกกันนั่นเดี๋ยวถ่ายนี่กันถ่ายรถไฟกัน ถ่ายรถไฟมาเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรถไฟบ้านข้าเจ้าคือบ้านเฮาบ่
โอ้ยตัวตัวดำเบิดแล้วจกปลาคอ
เขาที่กินอาหารแปลกๆ
ก็โดนแล้ว
อาหารอาหาร
มันบอกเขาได้ว่ามาทางไหน
ทั้งนี้ละ
แม่น
ไป ตอนนี้เขากำลังรอรถไฟอยู่ครับ คือเงียบเลย
ไป
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันมาทั้งพุ่น
สองข้างทาง อยู่นี่รถไฟถึงตลอดอยู่ข้างทางอยู่ไฮอยู่นะรถไฟเบิด อุปกรณ์ของเขาก็จะมีนะครับ เนี่ยเขาเตรียมไว้แล้ว
รถบ่แล่นเร็วรถน่ะ
แล้วก็
ผู้ใดอยู่หม่องดง
น้ำ
ดงเขียนน่ะแล่นแม่งไว้แล้ว
ไป
วัดทีเดียว เนี่ย ถึงๆน่ะ แล่นนั่นบัดนี้มันเป็นมันเป็นไฟสปาร์คถึงๆอ่ะ แวบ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 ขึ้นเลยไฟ ฟ้าไปทางเทิง ใช้ความเร็วหลาย
บรรยากาศดีแท้ แดดลมลมตก โอ้เย็นดีเนาะ ไปเดี๋ยวเราสิ ขามเคลื่อน ทำไฟเก็บน้ำนะครับตรงนี้ไป บรรยากาศด้านบนไฟนะครับ น้ำแห้งบ่ล่ะ เพราะว่าอยู่นี่ค่อนข้างก็ สีแรงเติบแล้วปีนี้ ไป เดี๋ยวเราก็สีเดียว ใส่นะครับไปฟังนั่น ว่างั้นสิเป็น บ่อปลา คลองคลองน้ำนะครับฟังกันสิเป็นคลองน้ำ แต่ว่า คิดว่าน้ำน่าสิแห้งเบิดแล้วผมว่า น้ำแห้งเบิดแล้วเขาก็สิไป เบิ่งก่อนว่าเขาสิ ปลาเขาสิไปจับบ่เลยบ่ จับปลาขอนนะ ไปติดตามเบิ่งนะครับเส้นทาง ของการเดินทางนะครับวิถี ชีวิตของ Esan Thibaan นะครับ และ เพื่อนๆ นะ บาทสอง คือเก่าเหมือนเดิม หลายคือเก่า รุ่นรุ่นมันจะเป็นปลาแนวไหน อาญะพี่น้อง พูนปลานิ้นไม่หลอกคำ
โอ้
โอ้มันเหียขาดเหียขาดเหียขาด
ออกแล้วโอ้
เนี่ยค่ะที่ออก
เหียขาดเหียขาด โอ้ยปลานี่ไปทอดแบะฟุ้งแบะใส่เขาออกตัวนี้เอาไปทอด
ไอ้ของเขามันตัวเขา
เขาตัวใหญ่ดีมั้ยตัวใหญ่ไปทอด นะครับเดี๋ยวไปทอด
ไม่เสียดายเลยตัวหนึ่ง
ทอดไปทอด
น้อยกว่านี้ตัวนี้น้อยหนึ่ง
เอาไปทอด เอ้ยนี่
ตากแดดแล้วนะ
งามตัวงามเลย
เอาตัวงามดีเนาะ
ตากแดดค่อยทอด
โอ้โหตัวนี้
นะบาทที่สอง เนี้ยขาด
เดี๋ยวไปลากนะ
เนี้ยขาดได้ไป
นั่นมองอันมันมองอัน
เออเออเออ
เขียงมันน่ะเขียงหลายๆอยู่มึง ลากไปงุ้มเอา
ผมมาเลย
อยากเล่นน้ำนะมันร้อนนะมันยังแบบ
<laughs>
ปัญหามันนะแต่ต้อง ลงอะไรเรียบร้อย
ลงเรียบร้อยแล้วเด้ฮ้อนเว้ย
เออบ่ให้ถุงมือนะมันน่ะ
โอ้ย
ปักเก็บยังตั้งแต่มันปักเก็บนะยามเขาอัน
งมเนาะ ไป
เอามันออกอะ
ไปถุงมือผม การมาหาปลาอนามัย
เอากันเขาเฮ็ดงานเนาะ
เอาการการเห็นงานไปนี่ครับเราต้องใช้ถุงมือครับ
เฮ็ดงานเดี๋ยวเก็บเขา ตายบ่ด้วยมันบ่แซ่บ
นี่เออเออเออนั่นว่ามันกับปลากิลี
กลาง
มันบ่แซ่บ บ่มีรสชาติบ่มีหยัง บ่มีความแซ่บปลาขี้เดือดยังแซ่บกว่า
ปลาตัวนี้ ทอดกำลังกำลัง พอดี พอดีทอด
โอ้ถือฟองไหมล่ะ
อืม นี่ออกถือปวง
เอ อ หาฟองมันฝ่าไหมล่ะ
เอายังไงพี่น้องเอ้ย
เอ้ยปวดป่าตัวนึงไม่ได้เลี้ยวอยู่วะเนี่ย
นี่ พี่น้องเอ้ยครับ <coughs> นะในปลาขาว ปลาขาวกับปลา นิล
สวนทางที่บ่ได้
อ่ะได้แล้วก็ใส่นี้
รอบนี้ปลาขาวคืออะไร
ห่วย
ไป อ๋อ จีลากก็ลากบัดเนี่ย ได้พอได้
แหขาดหลายอยู่
เห็นขาดไร เนี่ย
แล้ว
สังเกตแต่ปลดปลาแล้วมันหล่น
อืม ตุบตับตุบตับดิ
สังเกตยังได้ดึงกันบ้านก็หลุดออกแล้วเบิดแล้วนี่
เอาบ่นี่
ใส่แม่นไปแล้ว
เออตัวเจ้าเดี๋ยว
เอาดูเนาะ
อันตัวเจ้าไปเฮ็ด
ไปเบี้ยออกแล้วก็ทอด ทอดเลี้ยงเนี่ย ว่าดิปุ่น เมนูเขาว่าดิปุ่นแต่คือว่าดิบ่ปุ่นนะครับเขาสิคานไปหาพริก พริกก็อยู่ไกล เขาสิ สิทอดเอา
อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ไกล
งานทำมา
เอามา
ถ้าแต่ว่ามันเปิดเจ้
เอา เอาติก็สิแวะไปบ้านด้วยนะสิว่าไปหามา หามาที่
หาแล้วเนี่ยชิดฮอดเราบ่ชิดฮอดเด้
ที่ของเราเลย ไปดูอะไรบ่ไหวบ่ไหว
หาเราดูหลายบ่ไหวเตี่ย
เอาเอาละ
เสียแต่เงินให้เราเตี่ย
อืม ไปครับบัดนี้
ไป
ตีลากกะลากตีเฮ็ด
ไม่จะไปซื้อเครื่องต้มมาต้มบ่
ต้มปลาอะไรแต่
ต้มกินแรง
มันมีเครื่องอยู่อยู่ห้องอาจจะมีอยู่
ก็ไปซื้อ
ไปซื้อก็ได้
ผมซื้อแล้ว
ไปนะครับลากเดี๋ยวบัดนี้ ไปบัดนี้เฮา
บ่อนหายบ่
บัดที่นี่เฮาสีลากนะบัดนี้ว่าอากาศว่ามันร้อน ในใจติเหรียญน้ำพร้อม
อยากเรียนน้ำครับอยากเรียนน้ำ
เหรียญน้ำพร้อม ลากแล้วก็สิเตียว ไล่ เรียกว่า โอ้ย
ย่างบ่ได้เด้อบูดอ่ะ
บ่เลิกบ่เลิกบ่เลิก เห็นยังไงวะ
ย่างบ่ได้ ย่างบ่ได้ย่างบ่ได้
รถยังได้ก็
อายุอีกแล้ว พอฝืดฝืด มา โอ้น้ำผ่อนแล้ว
อ๋อน้ำที่ปลาเนี่ย
ปัดหัว
มาถือถือปลาให้แผนกถือปลา โอ้ยยางเบื่อแล้วบุด บุดจมโพด
ตัวนึงจมใส่ไป
โอ้ ไปเกิดบุดลงน้ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้ดอก จะหาว่า เอาเทียม โอ้ย
อืม
เออหุ่น
เอาลงเบา งมตัวใหญ่เด้
หุ่นนะครับแม่มันคือดีมันดี
งม ตัวใหญ่เด้งมนะ
มันดีขาดวะ
ตัวใหญ่ไหม จันจะมันออกนะเสียดาย
แหขาดแหขาดมันเลยนั่นน่ะ หุ่นอ่ะ
เรียบตีนเรียบตีนเนาะ
เอา
จันเออ
เฮ้ยเลย
อืม
บอกไง
ว่ายันมันออกนะเสียดายนะ
มา
ไปต้มมั้ง
เตะ เตะตัวหนึ่งแล้วบอกไงทันวะ มาเอา หลุดไปทำกันพี่น้อง
มันโลนี่แหละ
นะอาจารย์ออบกำลัง ดูลาดเล้าอยู่ เขาต้องงุ้มเบิ่งเขาตีอุ้ยถือปลายังวะ ผมก็งุ้มถือปลากันเป็นปลาหน่อยวะโอ้ยปลาเขา มันออกมันออกดัง อู้นั่นน่ะโอ้ย
ที่ถุงไงที่ถุง
เอาเบิ่งแม่ปลาตัวนี้ เออเสียดายมันเอา นี่นะครับ มันเป็นแผนกถือถุง เป็นอาจารย์ต้อม
มีไว้มีตัวเดียวปะ
ถือว่า สุดท้ายแล้วครับเขาได้ปลา
เป็นว่าง่ายเอ้า
ถือว่าเพียงพอเนาะอาจารย์
พอซ้ำนี่
อาจารย์ดนตรีว่าอาจารย์ออกว่า เพียงพอแล้วท่านว่านี่เนาะ
พอแล้วครับนี่ก็
พูดนะนะครับ เห็ดส่วนหลายที่เป็นปลานิ่นเกือบ
จะใส่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเขาได้ปลานิ่นมา
จะใส่ยังไง
ใส่ในปลานิ่นใส่แบบเกือบเกือบโล แล้วฟังนั้นนะครับอาจารย์ต้อมกำลังไง เอาแหมาแล้วเขาสิปลด ปลดแหปลดแหเขาก็จะกลับแล้วครับเพราะว่ามันอากาศเริ่ม มืดท้องฟ้าก็สิมืดเนี่ยเกือบ มันติหัว
โอ้
อ่าโมงหกโมงแล้วตอนนี้
ปล่อยหนีเรายังมาอยู่เนาะจ็อกเกอร์ก็ได้
ช็อกเกอร์ตามมาอีก <laughs> แต่ช็อกเกอร์ตามมาอีกสันวะ ช็อกเกอร์
มืดไร
ช็อกเกอร์สองตัว นี่ เอ้าเนี่ยมีปลานิลมาติดมาน้ำอีก ไป
ไว้หมดอะ หลายแล้ว
เขาจะปลด ปลาโอ้เสียดายเสียดายว่าเอาดิ
หลายแล้ว หลายแล้วแม่
เอาเอาปล่อยสัน นะครับเมื่อหลังเขามาไหม
สองตัวสามตัวสี่ตัว
ปลานิล ไป
แตกกับโมแตกน้ำมันกัน
อีก อีกรอบหนึ่งนะครับเสียนออบ กำลัง งางไว้แล้ว
แตกมันเอาหรอก
งางไว้แล้วครับไปเขาที่ งางไว้แล้วกะสีบ้านบ้านแล้วเขาก็จะบ้านบ่คือรอบนี้เขาสิลากเอาคือเก่านะครับ เพิ่งบรรยากาศ รอบๆ นะครับปลา เบิ่ง
ไปเก่าเพียงกัน
ออกหมดแล้ว
อย่าตีนก็บ่อยู่ โอ้โอ้
โอ้
โอ้
เห็นปะ นี่ ปลา ที่เขาได้นะครับมันก็สิ หมูแดงก็สิเป็นเมนู อ้อมไปพุ่นอ้อมไปพุ่นบ่ไป